สวัสดีนักเรียนทุกคนพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะคะครูบุษบารัตนวิทย์สอนวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับ Vocabulary Subject นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำว่า subject subject แปลว่า วิชา ทีนี้เรามาดูกันซิว่ามีวิชาอะไรบ้างนะคะ art art แปลว่า วิชาศิลปะ civics civics แปลว่า วิชาหน้าที่พลเมือง Computer Computer แปลว่า วิชาคอมพิวเตอร์ English English แปลว่า วิชาภาษาอังกฤษ Health Health แปลว่า วิชาสุขศึกษา History History แปลว่า วิชาประวัติศาสตร์ PE PE แปลว่า วิชาพละศึกษา Math Math แปลว่า วิชาคณิตศาสตร์ Music Music แปลว่า วิชาดนตรี Science Science แปลว่า วิชาวิทยาศาสตร์ Social Studies Social Studies แปลว่า วิชาสังคมศึกษา Thai Thai แปลว่า วิชาภาษาไทย ต่อไปนะคะจะไม่ได้เป็นชื่อวิชาแต่จะเป็นการเรียนนะคะ โดยมีคำว่า class อยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะนะคะ เช่นคำว่า dance class dance class แปลว่าการเรียนเต้นรำ English class English class แปลว่าการเรียนภาษาอังกฤษนักเรียนดูนะคะคำว่า English นะคะ แปลว่าภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นคำนามชื่อเฉพาะนะคะ แล้วก็เป็นชื่อภาษา ชื่อภาษานั้นจะต้องเขียนขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ Karate class Karate class แปลว่าการเรียนคาราเต้ Swimming class Swimming class แปลว่าการเรียนว่ายน้ำ French class French class แปลว่าการเรียนภาษาฝรั่งเศสนักเรียนสังเกตคำนี้อีกคำหนึ่งนะคะ French แปลว่าภาษาฝรั่งเศสนะคะ ชื่อภาษาเพราะฉะนั้นจะต้องขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ Diving class Diving class แปลว่าการเรียนดำน้ำ Football class Football class แปลว่าการเรียนฟุตบอล เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ยากไหมคะ ค่ะ ทีนี้เราลองมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนักเรียนดูที่ข้อที่1นะคะนักเรียนดูที่ภาพนะคะ เป็นวิชาอะไรคะ นักเรียนเลือกสิคะ เลือกไทย เยี่ยมมากค่ะ ไทย แปลว่า วิชาภาษาไทย ต่อไปข้อ2นะคะนักเรียนดูที่ภาพค่ะ จะเลือกวิชาอะไรคะ Art ถูกต้องค่ะ Art แปลว่าวิชาศิลปะ ต่อไปข้อ3ค่ะ นักเรียนดูภาพนะคะเลือกวิชา English English เก่งมากค่ะ English แปลว่า วิชาภาษาอังกฤษ ต่อไปนักเรียนดูข้อ 4 นะคะนักเรียนดูภาพค่ะ เป็นวิชา Science Science very good Science แปลว่าวิชาวิทยาศาสตร์ ต่อไปข้อที่ 5 ดูภาพนะคะนักเรียนดูสิคะจะเลือกเป็นวิชาอะไรคะ Health Health ถูกต้องค่ะ Health แปลว่า วิชาสุขศึกษา ต่อไปข้อที่ 6 นะคะนักเรียนดูภาพค่ะ จะเป็นวิชาอะไรคะ เลือก History เยี่ยมมากค่ะ History History แปลว่า วิชาประวัติศาสตร์ ต่อไปข้อ 7 ค่ะนักเรียนดูภาพนะคะ เป็นภาพวิชาอะไรคะ เลือก Music Music ถูกต้องค่ะ Music Music แปลว่า วิชาดนตรี ต่อไปข้อ 8 ค่ะ นักเรียนดูภาพนะคะเป็นภาพวิชาอะไรคะ นักเรียนเลือกค่ะ เลือก PE PE เก่งมากค่ะ PE แปลว่า วิชาพละศึกษา ต่อไปข้อ 9 ค่ะนักเรียนดูภาพนะคะ เป็นภาพวิชาอะไรคะนักเรียนเลือกค่ะ เลือก math math เยี่ยมมากค่ะ math แปลว่าวิชาคณิตศาสตร์ ต่อไปนักเรียนดูข้อ 10 ค่ะ นักเรียนดูนะคะ เป็นภาพอะไรนะคะตรงกับวิชาอะไรนะคะ นักเรียนเลือกค่ะ วิชา คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ ถูกต้องค่ะ คอมพิวเตอร์ แปลว่า วิชาคอมพิวเตอร์ เป็นไงคะ ทำทั้งหมด 10 ข้อ ใครถูกต้องหมดเลย ถือว่าเก่งมากนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดต่อไปนะคะ จงเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกและเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิดนักเรียนดูที่ข้อที่ 1 นะคะ ให้มาว่า art วิชาภาษาไทยนักเรียนดูซิว่าจะเขียนเครื่องหมายถูกหรือเครื่องหมายผิดคะ เขียนเครื่องหมายผิด เยี่ยมมากค่ะ เพราะว่า art แปลว่าวิชาศิลปะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ให้มาว่า diving class diving class การเรียนดำน้ำนักเรียนดูซิจะเขียนเครื่องหมายถูกหรือผิดคะ เครื่องหมายถูก ถูกต้องค่ะ diving class แปลว่าการเรียนดำน้ำถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ให้มาว่า health วิชาสุขศึกษานักเรียนดูซิจะเขียนเครื่องหมายถูกหรือเครื่องหมายผิดคะ เครื่องหมายถูก เก่งมากค่ะ health แปลว่าวิชาสุขศึกษา ต่อไปข้อที่ 4 ให้มาว่า dance class การเรียนภาษาอังกฤษนักเรียนดูซิจะเลือกเครื่องหมายถูกหรือเครื่องหมายผิดคะ เครื่องหมายผิด ถูกต้องค่ะ dance class แปลว่าการเรียนเต้นรำนะคะ ไม่ใช่การเรียนภาษาอังกฤษ ต่อไปข้อที่ 5 ให้มาว่า math วิชาศิลปะนักเรียนดูซิจะเขียนเครื่องหมายถูกหรือผิดคะ เครื่องหมายผิด ถูกต้องค่ะ math แปลว่า วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ไม่ใช่วิชาศิลปะ ต่อไปข้อที่ 6 ให้มาว่า music วิชาดนตรีนักเรียนดูซิจะเขียนเครื่องหมายถูกหรือผิดคะ เครื่องหมายถูก เยี่ยมมากค่ะ music แปลว่า วิชาดนตรี ต่อไปข้อที่ 7 ให้มาว่า Karate class การเรียนคาราเต้นักเรียนดูซิจะเขียนเครื่องหมายถูกหรือผิดคะ เครื่องหมาย ถูกเก่งมากค่ะ Karate class แปลว่าการเรียนคาราเต้ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ ให้มาว่า English วิชาประวัติศาสตร์นักเรียนดูซิจะเขียนเครื่องหมายถูกหรือผิดคะ เครื่องหมายผิด very good นะคะ English แปลว่า วิชาภาษาอังกฤษ ต่อไปข้อที่ 9 ให้มาว่า Football class การเรียนฟุตบอลนักเรียนดูสิคะจะเขียนเครื่องหมายถูกหรือผิดคะ เครื่องหมายถูกถูกต้องค่ะ Football class แปลว่าการเรียนฟุตบอล ต่อไปข้อที่ 10 นะคะ ให้มาว่า English class การเรียนภาษาอังกฤษนะคะนักเรียนดูซิจะเขียนเครื่องหมายถูกหรือผิดคะ เครื่องหมายถูกเยี่ยมมากค่ะ English class แปลว่าการเรียนภาษาอังกฤษ ต่อไปนักเรียนหยิบหนังสือ English Exercise ขึ้นมานะคะ เปิดหน้า 170 นะคะ ดูแบบฝึกหัดที่ 1 ค่ะ จงเขียนคำศัพท์เกี่ยวกับวิชาต่างๆ ให้ตรงกับความหมายที่กำหนดให้ นักเรียนดูนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ให้มาว่าวิชาภาษาอังกฤษ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ พอจำได้ไหมคะ คือ English เก่งมากค่ะ English ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ให้มาว่าวิชาภาษาไทย วิชาภาษาไทยเพราะฉะนั้นเป็นคำศัพท์คือ ไทย ไทย เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ให้มาว่า วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์นักเรียนลองนึกสิคะ จะเขียนเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้อย่างไรคะ Science Science เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ วิชาสังคมศึกษา วิชาสังคมศึกษาอาจจะเขียนเป็นคำศัพท์ได้อย่างไรคะ เขียนได้ว่า Social studies Social study very good ทีนี้ข้อที่ 5 นะคะ วิชาสุขศึกษา นะคะ วิชาสุขศึกษา จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างไรคะ Health Health เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วิชาประวัติศาสตร์จะเขียนเป็นคำศัพท์ได้อย่างไรคะ History History เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ ให้มาว่า วิชาหน้าที่พลเมือง วิชาหน้าที่พลเมืองนักเรียนลองคิดดีๆนะคะ เขียนเป็นคำศัพท์ได้ว่า civics civics เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ ให้มาว่า การเรียนว่ายน้ำ การเรียนว่ายน้ำนักเรียนดูสิคะ เขียนได้ว่า swimming class swimming class เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่ 9 นะคะ ให้มาว่า วิชาคอมพิวเตอร์นะคะ วิชาคอมพิวเตอร์จะเขียนเป็นคำศัพท์ได้อย่างไรคะ เขียนได้ว่า computer computer very good นะคะ ต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือ English Exercise หน้า 171 นะคะ ให้นักเรียนทำเป็นการบ้านต่อนะคะ ข้อที่ 10 ถึงข้อที่ 15 ค่ะ ค่ะ จากที่เราเรียนกันมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ นักเรียนคงเข้าใจดีนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือ English Exercise หน้า 162 ถึง 164 นะคะ หรือจากใบความรู้รหัส 255 ค่ะ และที่สำคัญนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหนังสือ English Exercise หน้า 171 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 1 ข้อ 10 ถึงข้อ 15 นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดค่ะ
สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนในวิชาภาษาอังกฤษเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ